5 ลักษณะของคนที่มีความมั่นใจ 1. คนที่มีความมั่นใจ กล้าที่จะถาม และกล้าที่จะยอมรับว่าไม่รู้ 2. คนที่มีความมั่นใจจะสบตากับคู่สนทนา 3. คนที่มีความมั่นใจจะมีท่าทางเปิดรับการสนทนา เช่น หันหน้าตรงไปหาคู่สนทนา นั่งตัวตรง หรือยืนแบบมั่นคง 4. คนที่มีความมั่นใจจะไม่สนใจความคิดของคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ส่งผลต่อเป้าหมายในชีวิต 5. คนที่มีความมั่นใจจะให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าสิ่งของ เพราะความมั่นใจเกิดขึ้นจากการมีประสบการณ์ในชีวิต